สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะอ้อจะพาทุกคนมาทำเมนูยำเห็ดรวมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของส่วนประกอบนะคะ ของการทำยำเห็ดรวมกันก่อนเลยค่ะ วัตถุดิบตัวแรกนะคะอ้อจะใช้เป็นหอมแขกค่ะ ใช้ประมาณแค่ครึ่งหัวพอนะคะ วัตถุดิบตัวต่อมานะคะ เป็นมะเขือเทศค่ะ วันนี้ใช้แค่หนึ่งลูกพอนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ มะนาวค่ะ ใช้ประมาณ สองสาม ลูกค่ะ อย่าลืมเอาเม็ดออกด้วยนะคะ ต่อมาเป็นตั้งโอค่ะ ตั้งโอหรือตั้งฉ่ายนะคะ เอามาซอยเตรียมไว้ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกพริกเตรียมไว้ค่ะ พริกจินดาแดงนะคะ ประมาณ ยี่สิบ เม็ดค่ะ และพริกขี้หนูสวนนะคะ ประมาณ สิบห้า เม็ดค่ะ โขลกรวมกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้พริกแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเห็ดต่างๆของเรานะคะ มาลวกให้สุกก่อนค่ะ และตอนนี้นะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วก็ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเห็ดลงไปลวกเลยค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมีเห็ดหูหนูนะคะ ก็จะเอาเห็ดหูหนูลงไปลวกก่อนเลยนะคะ สำหรับตัวเห็ดหูหนูนะคะ อ้อก็จะลวกสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ จนแน่ใจว่าเขาสุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็นำเห็ดชนิดอื่นๆมาลวกต่อได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมีเห็ดหลินดำนะคะ สำหรับเห็ดหลินดำนะคะ เราจะลวกแค่ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่ามันจะสุกง่ายนะคะ ต่อมาเป็นเห็ดหลินขาวค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับเห็ดหลินขาวนะคะ เราก็จะลวกแค่ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ต่อมาเป็นเห็ดเข็มทองค่ะ เช่นกันนะคะ ในส่วนของเห็ดเข็มทองเราก็จะลวกแค่หนึ่งนาทีพอนะคะ เพราะว่าเห็ดเข็มทองจะสุกง่ายที่สุดเลยค่ะ เมื่อเราได้เห็ดทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของหมูสับค่ะ แล้วก็จะนำมาลวกก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องล้างกระทะแล้วก็เปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ หลังจากที่เราลวกเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้นะคะ เราใช้หมูสับประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ สำหรับสาวๆที่ดูแลสุขภาพอยู่นะคะ อาจจะเลือกใช้เป็นหมูสับที่ไม่ค่อยติดมันมากเกินไปนะคะ เป็นหมูเกรด เอ ก็ได้นะคะ ก็นำมาลวกให้สุกนะคะ เมื่อหมูของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้นะคะทุกคน ต่อมานะคะ เราก็เปลี่ยนกระทะเปลี่ยนน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกกุ้งด้วยนะคะ วันนี้เราจะใส่กุ้งสดลงไปด้วยนะคะ กุ้งก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผ่าหลัง เราจะลวกแค่แป๊บเดียวนะคะทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ เราจะไม่ลวกนานนะคะ จากนั้นก็ตักขึ้นเลยนะคะ น็อกด้วยน้ำเย็นแบบนี้นะคะ เราจะน็อกด้วยน้ำเย็นแบบนี้นะคะทุกคน เราจะไม่ลวกกุ้งนานนะคะ เพราะถ้าลวกกุ้งจนนานจนสุกจนเกินไปจะทำให้กุ้งแข็งนะคะ แล้ววิธีการน็อกด้วยน้ำเย็นแบบนี้ก็จะหยุดการสุกของกุ้งนะคะ แล้วก็จะทำให้กุ้งเด้งกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็มาถึงในส่วนของขั้นตอนการยำแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเช็ควัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบตัวแรกนะคะ เป็นเห็ดนะคะ ที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาเป็นหมูบดลวกนะคะ กุ้งลวกค่ะ มะเขือเทศค่ะ มะนาวค่ะ พริกจินดาแดงแล้วก็พริกขี้หนูสวนที่เราโขลกเตรียมไว้ค่ะ ถั่วลิสงป่นค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เบสน้ำยำของเรานั่นเองค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มยำกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการใส่เบสน้ำยำก่อนเลยนะคะ ประมาณสามทัพพีได้นะคะ พริกค่ะ มะนาว มะนาวที่ใช้ก็ประมาณ สองถึงสาม ลูกนะคะ แต่ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ปรับรสชาติตามรสที่เราชื่นชอบได้เลยนะคะทุกคน น้ำปลาค่ะ ประมาณสองทัพพีนะคะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ เมื่อเราได้รสชาติที่ชื่นชอบแล้วนะคะ ให้ใส่หมูสับลงไปค่ะ หมูสับที่ใส่ลงไปประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ เห็ดค่ะ หอมแขกค่ะ แล้วก็ตั้งโอนะคะ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็กุ้งสดค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราก็โรยด้วยถั่วลิสงค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำเห็ดของเราในวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่มีงานปาร์ตี้แล้วก็สาวๆที่กำลังรักสุขภาพด้วยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ หากใครที่กำลังประสบปัญหากับการทำยำที่รสชาติไม่นิ่งนะคะ รสชาติไม่คงที่นะคะ วันนี้นะคะอ้อขอแนะนำนะคะ ตัวเบสน้ำยำนะคะ ยี่ห้อล้านหนึ่งของเรานั่นเองนะคะ หนึ่งขวด สามสิบห้า บาท สามขวด หนึ่งร้อย บาทนะคะ หากใครสนใจก็ทักแชทเข้ามานะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ หรือว่าจะสั่งซื้อทางแพลตฟอร์มของ Lazada แล้วก็ Shopee ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ปาร์ตี้สาวๆ ปาร์ตี้เห็ด ปาร์ตี้เห็ด ว้าว จานใหญ่จาน